ลุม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 คุณพ่อกันใหญ่เอาจัดการเลยจัดการเหม็นใช่ไหมกัดคุณพ่อกันเอากัดเข้าไป อ่ะอ่ะ อ่ะเต็มที่อ่ะ เอาเลย จัดการคุณพ่อกัน อ่ะปลุกคุณพ่อเลย บอกคุณพ่อตื่น หมดแรงหมดแรง น้องบอสหมดแรง ทำไมอ่ะ อ่ะน้องบอสจัดการคุณพ่อให้ได้ดิปลุกแล้วคุณพ่อตื่นแล้วลูกแล้วหนูมาแอบร้องไห้ทำไม
ว้า อืม กัดหัวเองเอา <laughs>
การ